เพื่อนๆครับ มีคำถามว่าเมื่อกองทัพก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชคต้องแตกพ่ายหนีเหมาเจ๋อตุงไปตั้งหลักบนเกาะไต้หวัน เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นั้น กองทัพของเหมาเคยตามไปตีตามไปบทขยี้กวาดล้างบนเกาะไต้หวันบ้างไหม ปู่แป๊ะมีคำตอบครับ มีสุภาษิตจีนบทหนึ่งสอนว่าความอดทนคือพลัง ด้วยเวลาและความอดทน ใบหม่อนจึงกลายเป็นชุดไหม ปลายปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สงครามกลางเมืองในจีนระหว่างก๊กมินตั๋งและพรรคคอมมิวนิสต์มาถึงอวสาน หลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่แผ่นดินจีนบอบช้ำแสนสาหัส สงครามที่ญี่ปุ่นมาบุกและคนจีนรบกันเอง มีผู้เสียชีวิตจากความอดอยากตายในสงครามมากกว่า สี่สิบ ล้านคน คนจีนรบกันเองหลายรอบ เมื่อสงครามกลางเมืองใกล้ถึงฉากสุดท้าย แผ่นดินส่วนใหญ่ตกอยู่ในอิทธิพลของเหมาเจ๋อตุงผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์ หนึ่งตุลาคม สองสี่เก้าสอง เหมาเจ๋อตุง ชิงจังหวะประกาศจัดตั้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน คนไทยเรียกง่ายๆว่าจีนแดง ส่วนเจียงไคเชคซึ่งเป็นฝ่ายจีนคณะชาติหนีไปเซี่ยงไฮ้หนีไปเมืองนานจิง ยอมรับชะตากรรม ปิดฉากสุดท้ายของชีวิตบนแผ่นดินจีน ก่อนหน้านั้น ประชาชนนับล้านทยอยหนีไปเกาะไต้หวันบ้างแล้ว เจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เจียงไคเชคบินหนีไปถึงเกาะไต้หวัน คาถาของเหมาเจ๋อตุงเมื่อทำสงครามกองโจรในประเทศ เอ็งมาข้ามุด เอ็งหยุดข้าแย่ เอ็งแย่ข้าตี เอ็งหนีข้าตาม เมื่อเห็นว่ากองทัพก๊กมินตั๋งกำลังหนีไปไต้หวัน ข้าจะต้องตาม มีปุจฉาเกิดขึ้นว่าวันนั้นกองทัพของเหมาที่มีชัยชนะเด็ดขาด เคยข้ามทะเลไปบดขยี้ก๊กมินตั๋งหรือไม่ คำตอบคือเหมาเคยสั่งให้ทหารของกองทัพจีนไปบุกไต้หวันมาแล้ว แต่ล้มเหลวไม่พร้อมและสงครามเกาหลีมาขัดจังหวะ ปู่แป๊ะขอเรียบเรียงข้อมูลจากหลายสำนักมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และเพื่อความกระชับ ปู่แป๊ะขอเรียกกองทัพของเหมาเจ๋อตุงว่า พี แอล เอ และกองทัพของเจียงไคเชคว่า เค เอ็ม ที เมื่อน้ำต้องแยกสายไผ่ต้องแยกกอกองทัพของ เค เอ็ม ที ที่ถอยไปไต้หวันรู้ชะตากรรมตัวเองดีว่า เกาะนี้คือที่มั่นสุดท้าย ก๊กมินตั๋งกระตือรือร้น วางแผนจะรุกกลับขึ้นแผ่นดินใหญ่ให้ได้ ข้อมูลทุกสำนักระบุว่ากองทัพของก๊กมินตั๋ง นำอาวุธหนักนำเครื่องบินรบหนีมาได้จำนวนมากโดยเฉพาะอาวุธของสหรัฐที่ช่วยเหลือมาตลอด ก๊กมินตั๋งมีกำลังทางบกทางทะเลทางอากาศพอป้องกันตัวได้ ก๊กมินตั๋งวางกำลังอย่างหนาแน่นบนเกาะจินเหมิน ซึ่งห่างแผ่นดินจีนออกมาเพียงหกกิโลเมตรเท่านั้น เจียงสั่งให้เจียงจิงกัวลูกชายของเขาวางแผนการโจมตีทางอากาศในมณฑลฟูเจียนบนแผ่นดินใหญ่ จีนแผ่นดินใหญ่โดยเหมาก็เตรียมการข้ามทะเลไปทำศึกกวาดล้างก๊กมินตั๋งบนเกาะจินเหมิน ปู่แป๊ะขอย้อนไปในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง วันนั้นเหมาเห็นชอบจะบุกไต้หวัน เหมาจัดตั้งข่ายงานจารกรรมบนเกาะไต้หวันสร้างเครือข่ายพลพรรค โน้มน้าวให้ทหารกลับใจให้ทรยศต่อเจียงไคเชก บุคคลที่ถือว่าเป็นคนคุมข่ายงานจารกรรมชื่อไคเซี่ยวกัน เป็นผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนการสงครามตั้งแต่สมัยสงครามจีนกับญี่ปุ่นเขาเก่งในการวางแผนเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญในการโฆษณาชวนเชื่อ ธันวาคม สองสี่เก้าสอง มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สายลับภายใต้การควบคุมของเขาพร้อมแล้วที่จะโค่นระบอบการปกครองของเจียง และเสนอแนะให้กองทัพของเหมาบุกไต้หวันในห้วงเดือนเมษายน สองสี่เก้าสาม เมื่อสภาพอากาศอำนวย เครือข่ายของไข่บนเกาะไต้หวันทำงานแบบทะลุทะลวงล้วงความลับมาได้ไม่น้อย แต่อย่างไรก็ตามจารชนแบบเฟอะฟะจอมโกหกเต้าข่าวหลอกนายก็มีไม่น้อย ทหารของก๊กมินตั๋งที่หนีมาถึงไต้หวันรู้ดีว่าทหารของเหมากำลังจะตามมาขยี้ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองสี่เก้าสอง เหมาใจร้อนสั่งให้ทหารของ พี แอล เอ บุกไปที่เกาะเจิ้นเหมิน ที่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ราว หก กิโลเมตรเกาะขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตรแห่งนี้คือหน้าด่านก่อนจะไปถึงเกาะไต้หวัน ดูที่แผนที่นะครับ ทหารก๊กมินตั๋งที่หนีไปอยู่บนเกาะวางทุ่นระเบิดในทะเลรอต้อนรับ พี แอล เอ ที่บริเวณชายหาดหลายพื้นที่ ทหารของเหมาที่มาทางเรือแบบไม่ค่อยพร้อมนักและวันนั้นอากาศก็ไม่เป็นใจถูกต้านทานจากทหารบนฝั่งอย่างหนาแน่น ทหาร พี แอล เอ เลยปรับแผนไปขึ้นที่ชายหาดกูหนิงโถที่ห่างออกไปราวสามกิโลเมตร ระเบิดในทะเล ระเบิดขึ้นเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการบุกรุก ทหาร เค เอ็ม ที แห่กันไปยิงถล่มทหารของ พี แอล เอ ฉากการสู้รบที่ดุเดือดที่สุด ก็คือทหารก๊กมินตั๋ง นำน้ำมันไปฉีดในทะเลแล้วจุดไฟเผาทหาร พี แอล เอ ให้ตายหมู่เป็นร้อย มันคือการย่างสดในทะเลเพลิง ทหาร พี แอล เอ ที่บุกไปอีกสองชายหาดก็เจอชะตากรรมเดียวกัน รบผ่านไป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ศพของทหาร พี แอล เอ เกลื่อนชายหาดน่าอนาถยิ่งนัก ต้องถือว่าวีรกรรมครั้งนี้ ก๊กมินตั๋งยับยั้งการยกพลขึ้นบก ของ พี แอล เอ ได้สำเร็จ ป้องกันมิให้รุกเข้าสู่ไต้หวัน ทหารก๊กมินตั๋งที่พ่ายแพ้มาตลอดจากแผ่นดินใหญ่ เกิดความฮึกเหิมมีกำลังใจ ส่วน พี แอล เอ ก็ยอมรับความล้มเหลวว่าจำนวนเรือระบายพลไม่พอเพียงไม่มีการยิงคุ้มกันให้ทหารที่ ช่วงที่บุกขึ้นหาดซึ่งเป็นระยะทางเปิดโล่งและไกล ชัยชนะที่สมรภูมิกูนิงโถได้หยุดยั้งการรุกเข้าสู่ไต้หวันได้อย่างมีประสิทธิภาพเด็ดขาด เรื่องนี้ถูกปกปิด หากแต่ต่อมามีความพยายามที่จะบุกไต้หวันอีกระลอกที่สอง ที่เลวร้ายที่สุดก็คือหน่วยข่าวกรองขี้โม้ เรื่องจำนวนทหารก๊กมินตั๋งบนเกาะแห่งนี้รวมทั้งอาวุธของฝ่ายก๊กมินตั๋งที่เหนือกว่ามาก เพื่อนๆครับ อีกหนึ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้เหมาต้องชะงักต่อการบุกไต้หวัน ปู่แป๊ะขอย้ำว่านี่เป็นเหตุผลสำคัญยิ่งยวดที่ไม่ค่อยมีใครนึกถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทหารเกาหลีเหนือนับแสนคนบุกข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด แบบสายฟ้าแลบ เป้าหมายก็คือเข้ายึดครองเกาหลีใต้ กรุงโซลแหลกเละแทบเป็นกองขี้เถ้า ทหารเกาหลีใต้พลีชีพศพเกลื่อนแผ่นดินประชาชนเกาหลีใต้นับล้านหนีตายลงทิศใต้ ตุลาคม สองสี่เก้าสาม เหมาสั่งทหาร พี แอล เอ นับล้านคนเข้ามาช่วยบุกเกาหลีใต้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเหมากระโจนเข้ามาช่วยโสมแดงแบบเต็มพิกัด ทหารเกาหลีเหนือรวมกับทหารของ พี แอล เอ นับแสนรบด้วยวิธีรุกแบบโคตรโหด สังหารประชาชนยิงทำลายบ้านเมืองในเกาหลีใต้ ทหารและประชาชนฝ่ายเกาหลีใต้โงหัวไม่ขึ้นหมดทางต้านทานเสียพื้นที่ให้เกาหลีเหนือเกือบหมด สหประชาชาติเรียกประชุมฉุกเฉินมีมติให้ส่งกำลังทหารเข้าช่วยเกาหลีใต้ ภายใต้การบังคับบัญชาของสหรัฐ ขอแถมเป็นข้อมูลนะครับว่ารัฐบาลไทยในเวลานั้นเสนอจัดกำลังเข้าร่วมรบเป็นชาติที่สอง เกาหลีใต้ตัวคนเดียว กำลังจะหายไปจากแผนที่โลก วอชิงตันสั่งให้กองเรือที่เจ็ดของสหรัฐที่ประจำการอยู่ในฮาวายเคลื่อนกำลังรบเข้ามาในน่านน้ำเพื่อรีบมาช่วยเกาหลีใต้ และยังต้องป้องกันการรุกรานของจีนในช่องแคบไต้หวันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ กองเรือที่เจ็ดอันเกรียงไกรของอเมริกากลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ยับยั้งมิให้กองทัพของเหมาข้ามทะเลบุกมาถึงไต้หวันได้ ขอให้ข้อมูลนะครับว่ากองเรือที่เจ็ดของสหรัฐไม่ใช่ทหารเรือโดดๆมีทั้งเรือรบมีเครื่องบินรบมีนาวิกโยธิน ในขณะที่จีนในวันนั้นขาดแคลนเรือรบอากาศยาน และเมื่อเหมาไปสนับสนุนเกาหลีเหนือบุกเกาหลีใต้ทหารจีนนับล้านที่เตรียมบุกไต้หวัน ถูกปรับเปลี่ยนภารกิจให้ไปบุกเกาหลีใต้ กองทัพของ พี แอล เอ ที่เข้าช่วยเกาหลีเหนือทำการรบแบบที่อเมริกาและชาติทั้งหลายยกย่องคือใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Human Wave ทหารจีนมืดฟ้ามัวดินวิ่งเข้าหาข้าศึกแบบพลีชีพวิ่งฝ่าหากระสุนในทุกการปะทะ กลางวันกลางคืน ทหารอเมริกันยกย่องทหารจีนว่า นี่คือทหารที่โลกต้องจดจำ สงครามเกาหลียาวนานราวสามปีตั้งแต่ สองสี่เก้าสาม ถึง สองสี่เก้าหก เหมาและฝ่ายเสนาธิการได้ไตร่ตรองแล้วว่ากองทัพ พี แอล เอ สูญเสียทหารไปนับล้าน กระสุนแทบไม่พอจะป้องกันตนเอง มาคิดดูให้รอบคอบกองทัพเรือที่เจ็ดของมะกัน มีสองกำปั้นเหล็ก พอที่จะเข้าทำสงครามในเกาหลีเหนือและอีกหนึ่งกำปั้นก็คือสามารถหยุดยั้งทหารของ พี แอล เอ ไม่ให้ข้าม ไปถึงไต้หวันได้ เรียกง่ายๆว่าถูกขัดจังหวะการบุกไต้หวัน ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง จีนยังพยายามจะบุกไต้หวันเป็นครั้งที่สอง จีนส่งเรือรบพุ่งเข้าล้อมหมู่เกาะจินเหมินอีกครั้ง และเกาะต่างๆบริเวณช่องแคบไต้หวันเกิดการสู้รบทางเรือ ประมาณ สาม เดือนในเวลานั้นสงครามรบดุเดือด วอชิงตันถึงขนาดเตรียมการที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ หากแต่ไต้หวันที่ได้รับอาวุธมาจากอเมริกา ทำให้ฝ่ายจีนต้องล่าถอยกลับไป วันเวลาผันผ่านมีเกิดแก่เจ็บตาย แผ่นดินจีนภายใต้การปกครองของเหมาที่ใช้ระบบคอมมิวนิสต์ทำเอาประชาชนจีนอดอยากแร้นแค้น ทหารสังหารประชาชนผู้เห็นต่าง พญามังกรในเวลานั้นอ่อนล้าไม่แข็งแกร่งพอที่จะบุกไต้หวัน หากจะต้องเจอกับการต้านทานจากอเมริกา ผ่านมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบ กว่าปีจากรุ่นสู่รุ่น ผู้นำของจีนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาปกครองแผ่นดินมีนโยบายแตกต่างกัน แต่สิ่งที่จีนทำได้คือการสร้างจีนให้มีเอกภาพ เปลี่ยนจากคนป่วยแห่งเอเชียให้ลุกขึ้นมาจากเตียง กล้าแกร่งแข็งแรงมีกินมีใช้ ในเวลาไม่นานนัก จีนไม่ยืนแถวหน้าของโลกได้ กลายเป็นคู่แข่งอเมริกา ส่วนไต้หวันเล่า ช่วงแรกที่อพยพมาเจียงไคเชคก็โหดใช่ย่อย ต่อมาเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การปกครองในระบบประชาธิปไตย ล้มลุกคลุกคลานได้ไม่นาน ได้ผู้นำเก่ง ประชาชนขยัน ราวห้าสิบปี ไต้หวันฟื้นขึ้นมา ร่ำรวยผงาดเป็นเจ้าเทคโนโลยีของโลก ที่อเมริกาปกป้องโอบอุ้มมาตลอด อันที่จริง คนจีนบนแผ่นดินใหญ่กับคนจีนบนเกาะไต้หวัน เขาก็ไม่ได้เกลียดขี้หน้ากัน เขาไม่ได้จ้องจะฆ่าแกล้งกันนะครับ ไต้หวันและจีนแผ่นดินใหญ่ค้าขายพึ่งพากัน ร่ำรวยด้วยกันทั้งคู่ ปู่แป๊ะมองโลกในมุมบวก ยังไงเขาก็เป็นคนจีนด้วยกัน ผู้นำจีน ทั้งแผ่นดินใหญ่และไต้หวัน ฉลาดล้ำ ที่จะไม่นำพาประชาชนไปสู่สงครามและความหายนะอย่างแน่นอน